กินนมเหรอเพิ่งกินนมขวดตัวเองมากินนมอันนี้อีก โอ้ขอบคุณครับก่อนครับอืม ตับอืมหลดโอ้ชันเต้ชนแก้วอาชันเต้อาชนแก้วกันชนกัน ชิง อืม อืมอืมอืมชิง อืม เดี๋ยวชิมดิ อืม ยังยังไม่อบ เย็นจี๊ดเลย อ่ะดูอีกดิมันเย็นนะตื่นใหม่อ่ะอืม อย่าแย่งไหม อ๋อ นอนตื่นเพิ่งกินนมตัวเองมากินนมขวด อายอยอ่ะโอชนจริง อืมกินน้ำไหม อืม เล็กอ่ะอืมอืมอร่อย อังนายอร่อย ดูยิ้มเปื่อยเหรออะ ใครอะ ใครวะชุดซันตาคลอสสีแดงอะลูก อะ หน้าบานเป็นกะลูกอืมชนแก้วครับ ได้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 ก่อนพอละเออได้ได้ก่อนอืม bye bye love you love you ว่าไง เดี๋ยวป๊าป๊าดูอยู่ love you หักหลายอายืดค่ะเยิ้มเลยค่ะ อืมอร่อย โอ้อร่อย อ่า